สวัสดีครับ พบกับผม ไบรอันตัน Makeup Artist นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการปกปิดสิว โดยที่จะไม่ทำให้อุดตันเพิ่มครับ วันนี้ผมเลยมีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนเป็นสิว แต่ยังต้องการการปกปิดไปด้วยครับ Eucerin Dermo Purifier CC Stick หลักๆแล้วการปกปิดสิวแน่นอนครับว่าจะต้องนึกถึงคอนซีลเลอร์ แต่คอนซีลเลอร์ที่ใช้จะต้องเป็นสูตรเฉพาะสำหรับการปกปิดสิว และไม่ทำให้เกิดการอุดตัน หรือว่าสามารถรักษาสิวไปได้ในตัวนั่นเองครับ โดยผมจะใช้ตัวนี้ลงบริเวณที่เราต้องการปกปิด เช่น บริเวณสิวหรือรอยสิว ที่เป็นรอยแดงและรอยดำต่างๆครับ ส่วนผสมหลักของตัวนี้ก็คือบิสโบลอลครับ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการอักเสบของสิวได้ เพราะเป็นสูตร oil free ไม่ทำให้อุดตัน อีกทั้งสีของเจ้า stick ตัวนี้ก็ยังถูกออกแบบมาให้เข้ากับสีผิวคนเอเชียอย่างเราๆด้วยครับ จากนั้นผมจะลงแป้งฝุ่นแบบเบาบางและไม่อุดตัน เซตให้คอนซีลเลอร์อยู่ตัวครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถแต่งหน้าต่อไปได้เลยครับในส่วนของคิ้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้อายแชโดว์เขียนคิ้วสีอ่อน เพื่อให้ได้คิ้วที่ดูฟุ้งๆ หวานๆครับ เปลือกตาผมจะใช้อายแชโดว์ shimmer สีชมพูนูดทาให้ทั่วเลยครับ จากนั้นจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลอ่อน เพิ่มมิติให้กับดวงตาครับ เติม glitter อายแชโดว์บริเวณหัวตาและใต้ตาให้ดูวิ้งวิ้ง อายไลเนอร์ผมจะเขียนเป็นหางสั้นๆนะครับ ไม่เรียวแหลม ปัด Mascara ทั้งบนและล่าง ตาก็จะหวานขึ้นมาเลยครับ พวงแก้มผมจะใช้ Blush on สีชมพูอ่อน แตะบริเวณหน้าแก้มเลยครับ จากนั้นใช้บรอนเซอร์ปัดบริเวณกรอบหน้าเพื่อความลงตัวของสีผิวด้วยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมไปเดทแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผมฝาก follow Instagram Socialcam YouTube และกดไลค์ Fanpage กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ